วันนี้มาส่งงานวางบิลลูกค้า งานก่อสร้าง ถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คิว นี่ครับ นี่กว้าง เจ็ด เมตร สูง สามเมตรยี่สิบ แล้วก็งานซ่อม ถังนี้เป็นถังเดิมใช้มาประมาณสัก สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี ซ่อมใหม่ ปรับปรุงใหม่นะครับ ตัวนี้ สนใจถังน้ำเหล็กติดต่อได้นะครับ ไม่เปลืองพื้นที่ในการก่อสร้าง น้ำถังนี้สร้างใหม่แทนถังเดิมนะครับ แต่ขนาดกว้างกว่าเดิม จุความจุน้ำได้เยอะกว่าเดิม ถังนี้ปรับปรุงใหม่นะครับ ตัวนี้ นี้จะกว้าง หก เมตร ตัวนี้จะกว้าง เจ็ดเมตรสิบหกเซนนะครับ โอเค ครับผม